เดี๋ยวต้องอัดเสียงเย้ไอ้ เฮ้ย
อะไรเนี่ย เอาไปเลย
อะไร ฮะ เออเก่งไหม สุดยอด ทีมเราเหนื่อยยังลูก
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยยัง
โอ้ย
เหนื่อยยัง
ป้านี่ทำอะไรให้หนูเหนื่อย
เหนื่อยนะเหนื่อยนะ สู้กันเหนื่อยเลยนะ ยังไม่เลิก
เอา ลูก เอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
เอ้ย
เหนื่อยไหมครับ
อย่า
ยัง
เอ้ยวันนี้กินอะไรเข้าไปลูก
ยังสนุก โอ้ย น้ำลายเต็มคอแปลน้ำมาดิ โอ้ย เออ
อืม อืม
ป้าเหนื่อยแล้วลูกไม่เหนื่อยเหรอ ลูกไม่เหนื่อยเหรอ ฮะ
อี
โอ้ อืม อี
อี มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ
อี
หือ
อี
เดี๋ยวคืนนี้ละเมอแน่เลยวะ เออ เล่นขนาดนี้
เอา
คืนนี้ละเมอแน่เลย มันเครียดดูเก่งมือดูเก่งมือ ไม่เล่นด้วยแล้ว งอนงอนงอน เลยไม่เล่นด้วยแล้วว่ะ